บุญใหญ่กุศลแรง ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองประจำปีหลวงพ่อศรีไพรเกตแก้วณวัดอินทรารามหรือวัดหุบรักตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวันที่ 6-10 เมษายน 2566 5 วัน 5 คืน ในงานมีกองบุญกองกุศลให้ท่านทำมากมายอาทิปิดทองขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องและรูปเหมือนหลวงพ่อศรีไพรเกตแก้วไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดและในงานนี้มีมหรสพให้ชมฟรีตลอดงานอาทิชมภาพยนตร์ไม่เอี่ยมทุกคืน และเล่นเต้นกันให้สนุกกับรำวงย้อนยุคชื่อดังทุกคืน
รอบที่หนึ่งผ่านไปเข้าสู่รำวงในรอบที่สองครับช่วงนี้
6 เมษายนวงพาราไดซ์จากราชบุรี
สุดแลลอยเย็นตำคอยลอยลาพนา มวยหกนกกาต่างก็บินทลากับรัง
7 เมษายนวงลูกน้ำคอมโบ
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
8 เมษายนวงหนูคอมโบจากราชบุรี
มาสีนะเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมาเร็วเร็วไวไวเรารักกันใหม่รักนะจ๊ะ หัวใจชายวางก็จะระชังมานั่งตีลังกา
9 เมษายนวงมนรักลูกทุ่งจากสุพรรณบุรี
และเธอโลกเสียเฮงฉันเป็นเพลานแก้หวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนละเธอนอนข้างเตียงแต่ฉันต้องนอนข้างเตา
10 เมษายนวงฟ้าใหม่คอมโบ backup โดยลูกทุ่งกรุงไทยจากนครปฐม
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนักโอ้โหคิดถึงรักครั้งตอนนั้นเคยรันจวนพอและอยู่แค่กันเคยสุขกันฝันชิดเชยชวน
อย่าลืมเที่ยวงานบุญใหญ่ได้กุศลแรงต้องเที่ยวงานปิดทองประจำปีหลวงพ่อศรีไพรเกตแก้วณวัดอินทรารามหรือวัดหุบรักตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม 6-10 เมษายน 2566 นี้เปิดจองร้านค้าวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมเวลา 9 โมงเช้าพ่อค้าแม่ค้าติดต่อสอบถามได้ที่อบต.น้อยบุตรดีผู้ดูแลร้านค้าโทร 098-932-4960 098-932-4960 ติดต่อสอบถามร่วมบริจาคทำบุญช่วยงานประจำปีหลวงพ่อศรีไพรเกตแก้วได้ที่พระอาจารย์นิคมปวัฒโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสผู้ดำเนินการจัดงานโทร 085-703-4988 085-703-4988
ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธาขอเชิญมาปิดทองเอ่ย